หลังจากที่เรา มีเศษวัสดุเหลืออยู่นะคะ แล้วเราก็ต้องการทำห้องน้ำในโซนของการทำสมาธินะคะ เราก็ได้เก็บ เศษทุกอย่างที่เราเหลือๆอยู่ทั้งหมดเอามาประกอบร่างให้เป็นห้องน้ำ มันก็จะมีส่วนที่ขาดบางส่วนนะคะ เราก็ไป ซื้อเพิ่มอย่างเช่นอิฐแดง อิฐแดงเก่าที่เหลือก็ไม่พอนะคะ อ่า แล้วก็สิ่งที่เราได้มาใหม่ก็คือตุ่มน้ำค่ะ เราชอบมากเลยนะคะสำหรับตุ่มน้ำ ถามว่าทำไมต้องมีตั้งสามก๊อกหรือสามตุ่ม คือ ไม่มีเหตุผลเลยค่ะ เป็นความชอบส่วนตัว <laughs> ชอบมากเลยนะคะ อ่า เห็นตุ่มน้ำไม่ได้เลยแบบ อ่า อยากจะมีสักยาวๆหลายๆใบอ่ะ อันนี้พอดีมันเหลือแค่นี้ ใน ในสวนทั้งสวนเราเหลือแค่สามใบเลยมาเรียงกันแค่สามใบ ถ้ามีมากกว่านี้คงได้เรียงมากกว่านี้อะค่ะ อ่า อันนี้เป็น เดี๋ยวพาดูนะคะ คือเชื้อราเนี่ย เป็นเชื้อราเก่าที่กองกองอยู่อ่ะ เป็นเศษที่ไม่ยาวอะ เราก็เอามา ตัดให้เท่ากัน แล้วก็เอามาทำเป็นฝาห้องน้ำนะคะ ในส่วนของประตู คือเรามีหน้าต่างที่ไม่ได้ใช้อ่ะ สองบาน เป็นหน้าต่างที่ถ้าทิ้งไว้ก็จะผุนะ สองบาน เราก็เลยเอามาต่อกันให้มันเป็นประตูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า เป็นยังไง อ่า อันนี้ก็คือเศษไม้อะ เศษไม้เชื้อรานะ ที่เหลืออยู่อ่ะ ก็ ก็นับว่าเป็นชิ้นที่มันยาวหน่อยอ่ะ แต่มันก็คือกอง กองแบบเราไม่ได้ใช้แล้วอะค่ะ มันไม่ยาวมาก อ่า นี่ก็เศษเหล็กเอามาประกอบเป็นชั้นนะคะ เป็นชั้นวางของในห้องน้ำ วางพวก เอ่อ น้ำยา ล้างมือ สบู่ แชมพู หรืออาจจะมีอะไรที่ต้องใช้ในห้องน้ำ เราก็จะเอามาวางที่ชั้นนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูประตูนะคะว่ามันต่อกันยังไงอ่ะ อืม อันนี้เนี่ยก็คือรอยต่อของหน้าต่างสองบานนะคะ ก็ต่อเอา มันก็ใช้ได้นะ ใช้ได้ดีเลยด้วย โดยรวมเราก็แค่ห้องน้ำอ่ะเนาะ แค่ปิดไม่ชิด ในส่วนของไม้ฝาเชอร่าที่มันเหลือ มันก็จะมีรูนะคะ รู รูจากการใช้เดิมแล้วก็ คือ เราเคยใช้งานมาก่อนเนี่ย อันนี้เป็นรอยยิงอยู่เลย แล้วก็จะมีรูแล้วก็ใช้ปูนอุดเอานะคะ ปูนแล้วก็ตัวยาแนวอะ ตัวยาแนวกระเบื้องอะค่ะ อุดรู อุดรูแล้วก็ทาสีทับลงไป มันก็จะ รูมันก็จะหายไปนะคะ อ่า ในส่วนของกระเบื้องหลังคา กระเบื้องหลังคาก็เป็นกระเบื้องที่เหลือนะ อ่า เป็นกระเบื้องเก่าเหลือ เราก็เอามาใช้ค่ะ หลังคาก็จะเป็นหลังคาเก่าเลยนะ อืม เนี่ยประมาณนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับห้องน้ำเราใช้ได้แล้ว นับว่าดีเลยนะคะ ใช้ ใช้งบน้อยมาก เพราะว่าเราได้เศษเก่าๆ อย่างท่อเนี่ย ก็เป็นท่อเก่านะคะ ต่อกันมาเนาะ เอามา เอามาเก็บๆมาใช้ แต่การ การใช้ท่อเก่าก็อาจจะมีเปราะ มีแตก มีรั่ว มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่จำเป็นท่อเก่าเราก็เอาไปทำอย่างอื่นได้ แต่อันนี้เราเหลือค่อนข้างเยอะ เราก็เลยเอามาใช้ก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องมีเศษอะไรอยู่ในสวนมาก โอเคนะคะ สำหรับห้องน้ำใช้ได้นะคะ ใช้ได้ โอเคเลย เพราะว่าแม้แต่ตัวแท้งน้ำนะ แท้งน้ำที่ เอ่อ น้ำที่เอามา มันก็เราก็ใช้ตัวท่อเก่าเนาะ ท่อเก่าเอามาประกอบร่างกันเป็นแท้งน้ำ ดึงน้ำขึ้นมาไว้ในแท้ง แล้วก็เปิดใช้ในส่วนของห้องน้ำ แล้วก็ส่วนของโซนศาลาใช้ได้เป็นน้ำสะอาดนะคะ เป็นน้ำใสสะอาดเลยนะ โอเคค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนที่เป็นวัสดุเหลือใช้ซะส่วนใหญ่นะคะ เราพยายามจะใช้ของให้หมด เพราะว่าเราต้องทำความสะอาดสวน เป็นการก่อสร้างชิ้นสุดท้ายของสวนนะคะ เพราะสวนเราจะไม่สร้าง ไม่สร้างเป็นสิ่งก่อสร้างแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการเก็บกวาดต้นไม้ ตัดแต่งกิ่งต้นไม้เพื่อทำความสะอาดสวน ทำต้นไม้ให้สะอาด แล้วก็เดินได้ไม่รกนะคะ เพื่อเวลาเราเจองูเจออะไรเราจะได้มองเห็นเขา มันเป็นไปไม่ได้นะคะที่ว่าในป่าจะไม่มีงู มันมี แต่ว่าเราก็ต้องทำความสะอาด งูเขาก็จะได้ไม่อยู่เนาะ โอเคค่ะ นับว่าดีเลยนะ เราพอใจนะคะสำหรับเศษอุปกรณ์ เศษวัสดุ เราใช้ได้ได้ค่อนข้างเยอะมากๆ เหลือน้อยมากๆอะค่ะ ในส่วนที่เหลือเราก็จะเอาไปทำเป็นอย่างนี้ ก็คือทำเป็นม้านั่ง เก็บเศษไม้มาทำม้านั่ง เศษเหล็กก็จะได้เอาไปทำชั้นเล็กชั้นน้อย อะไรอย่างนี้ โอเคค่ะ สำหรับคนที่อยากมาปฏิบัติสมาธินะคะ อ่า สามารถมาที่สวนได้ แล้วก็มาติดต่อกับเราได้นะคะว่าต้องการนั่งสมาธิ เราก็จะมีศาลาสมาธิบริการ แต่เราขอ ขอคัดเลือกผู้ที่จะมานั่งนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ผู้ที่ต้องการนั่งจริงๆ ต้องการการทำสมาธิจริงๆ มานั่งเพื่อความสงบจริงๆ จะได้เกิดผลประโยชน์สูงสุดสำหรับตัวผู้ทำแล้วก็ตัวผู้ที่เข้ามาปฏิบัติสมาธินะคะ เดี๋ยวเราคลิปหน้าเราอาจจะพาไปชมในส่วนของศาลาสมาธิอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนของวันนี้เราขอไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ